เอ้อาส่งกับเธอไปเด้อกี่เด้อ อู้ ตาจีนะ อาส่งกับเธอ โอ้ยเนาะเกรงใจอาส่งมือไหมเอ้ย
ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้
ขึ้น
ย
ขึ้นเลยเอา โอ้สงสารคนที่ไห้เด้
เอ้ยสงสารเอาไปนำในโถเอ้ย โอ้โอ้โอ้ดูยูทูป ส่งบุญส่งจะไปแห่งานอยู่สระบุรีแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ทางบ้านก่อน
<laughs> บ๊ายบายทางบ้านก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ
บ๊ายบายทางบ้านก่อนบ๊ายบายทางบ้านก่อนเร็วบ๊ายบายทางบ้านก่อน
เออ <laughs> ได้ติปทหารกันคนละสองเด้อทรงเด้อ
ห้ามร้องนะ
ไม่ร้องไปกับพ่อเต้ยแล้วไม่มีการร้อง
โอ้ มันเดือดสลักเดือดเดือดแมน
ปิดเลยเตยปิดถ่ายเลยค่ะสันมันมาแล้ว ขึ้นอีกละ เออ ปิดบ่แล้ว ควันเตยลางาน1 เดือน พาบุญส่งไปออกงาน
หมดงานแล้วครับนี่ครับ รอแต่ไปกับคนนอนอีก
โอ้ <laughs> โอ้ให้ควันออดไปนำแน่บ่ได้บ่
คนนอนบอกว่ามีงานอยู่แต่ยังไม่บอก
<laughs> ไปแต่บุญส่งเนาะเอาโคกไปนำแน่เป็นหยัง เอาโคกไปนำได้บ่นี่
ได้ครับผม
<laughs> อ่ะบุญส่งมานงานกว่าโคกได้นี้ วัด
อ่ะเอาไปทางนี้ไม่ต้องกิน
คือบ่เห็นข่าวสาร
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวยูทูบ เฮ้ยเนาะ <laughs> โอ้ยขึ้นจังไดได้ป้าดสุดยอด โอ้ ป้าดสุดยอดเลย
นี่เลยคือความพยายาม
โอ้
คนอยากว่าเนาะ เพิ่งมาเลยเหรอ
โอ้ บ๊ายบายเออยิ้มอีกต่างหากครับ โอ้
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายทั้งคุณทั้งคุณทั้งคุณ
<laughs> ปามีจุปาแซม <laughs> กระชากกันมาเลยเออไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วไม่ติด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ
ไปก่อนเด้อ
ไปแล้วโอ้บุญส่งอ่ะทูไปด้วย เออ
ไปเดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมานั่ง
ไปแล้วบุญส่งก็ให้มันๆเด้อบุญส่งเด้อ โอ้ยเราไม่มีใครให้ยูทูบไปด้วยเลย โอ้โอ้ยจีแล้วตู ไปแล้วบุญส่งไปแล้ววิ่งตามอ่ะ โอ้อะไรโอเค มีไม่ต้องปล้นตู้ได้มี เยอะเยอะแม่จี้ละเด้อ เยอะจีของถมเยอะเยอะของถมเยอะ สุดยอด ฮึบ <laughs> ปามี่จะให้น้องขี่คอขี่ไม่ได้โอ้สุดยอดแล้ว YouTube เยอะเยอะแม่ตั้มพี่มี่อันเยอะเยอะปลอปลอเยอะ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  จะจับกูไก่จ้ะจับกูไก่จ้ะ จ้ะจับกูไก่จ้ะ เยอะจับกูไก่เยอะจ้ะ เขาจะให้พี่ปั๊มมี่วิ่งตามเลยนี่ นะบดิงอียิงเนื้อไหม
ฟันเกือบหัก ตัดเล็บออกมันโล่งมากเลย ไหน
อนุนไอ้นุนเงียบเลยอนุนบุญทรงไม่อยู่ เงียบเลย อันนี้
ตัวนี้เข้ามามันกล้าก็คือจะไม่จับมัน หอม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 
เนี่ย
ควานกล้วยเขาสอนมาเลยนะ หอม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 
มีทั้งเพื่อนเล่นสองขาและเพื่อนเล่นสี่ขาอย่ากอบยิงนะคีตะเกะตะเกะ ดีใจดีใจ ขี่หัว YouTube เลย
ได้ละ
ไก่พวกนี้มาว่า โอ้อาโมหน่อยนี้มาอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วมึง จับนะนี่มีเจ้าทูจูทูไอ้ก็ทู ทูกันทู
อ๋อ
งาถอยงาถอยถอยเลย ถอยงาถอยตัวไอ้เปี้ยยิงเปี้ยแน่ไม่เลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ย
จับเอาก็จบ
ห้องตามเขาคือนี่คือเฮ้ย YouTube โอ้ดีใจโอ้ตบมือด้วย โอ้ดีใจ เอา
เอื้อมึง
โอ้ดูปาก
อย่าแม่มึง มี
ยุยซ่ายุยซ่ากันไอ้กับปอกปอกหาหี แมงมันตอดปอกปอกแล้วนั่น
เอเตอันไหนอะ
สับสิมี่
ยามียง
สับสิ
เอเต
อย่าเลยอะสับ
ยามีมึง
ระวังมือน้องเด้อ
อะ
อันครัวจ้า ก็ไอ้จ้านังกี่ โอ้ย ไก่กระซ้ำสิใหญ่ โอ้เปิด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 
ป้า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 เปิดเปิด ปิดไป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 ที่เดียวที่เดียว
ก็กันเซินไอ้จางกันนู่นยูทูบดีใจ อี
มันมีตัน
ลองให้พอ1 นาทีบ่ ฮอดซ้ำนะ30 วินาทีก็หยุดละ
จะได้บอฮะซี
เดี๋ยวมาหยอกกันใหม่เนาะขนุน มันส่งไม่อยู่ละเงียบละทีนี้ ไม่มีเชือกไหนหยอกละ
โอ้ ยาแม่มึง
ปัมมี่นี่ยิ่งกว่า YouTube เด้อจะบอกให้ปัมมี่ก็สนุกเหมือนกันเล่นไก่นี่ ยิบตอนปัมมี่เด็กๆก็เล่นไก่จน
มันไม่เคยทำไก่ตายเลยตอนนี้ จับปลาโป๊ะ ชักเลือดออกเต็มเลย อย่าเอละไอ้นี้ ออกไป
เลอะ <laughs> ปัมมี่ ความสุขของ YouTube และความสุขของปัมมี่ ความสุขของ YouTube อย่างแรงเลยใดนี้ ว่าจะได้ลูกหมาผู้มาเลี้ยงสักหน่อยเขาบอกว่าตัวยังเล็กยังไม่ถึงเดือนเลยแต่รู้สึกว่าคลอดนานแล้วไหนแต่ยังไม่ถึงเดือนโอ้ ถ้าเอาลูกหมามานี่คือไก่นี่ YouTube จะไม่ยุ่งแล้วทีนี้จะไปเล่นกับลูกหมาทีหนึ่งบัดนี้ ให้โตก่อนเดี๋ยวค่อยเอามา ควันพันว่าไอ้มันใหญ่กว่านี้โกนเขาว่า
ทำไมต้องทำแบบให้มันไปกับไม่ได้ทุกที่นะ <laughs> ที่เขาเอามาไว้หลังรถนะ
โอ้ยเราจะเลี้ยงทำไมเขาเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านไม่ได้ให้หมาตามไปทุกที่ เขาเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน
ไม่ได้ต้องเรียน
มาหนุนเสียงหน่อยแล้วหนุนเหงาเลยครับไม่มีเพื่อนเล่นครับ เยอะ <laughs> ปรบมือปรบมือปรบมือ
ตบมือตบมือมันตบมือ
ปรบมือ ดีใจเลยได้ลูกไก่เยอะ
เออกินแล้ว ปัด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 
ปามี่ขยุมมาอย่างกาอะไรปามี่รีดเสื้อผ้านักเรียนหรือยัง
ยัง
แล้วรีดตอนไหน
ว่าจะได้ตอนกลางคืน
พรุ่งนี้จะได้เข้ารอบหรือเปล่าเนาะพรุ่งนี้นี่จะได้ที่หนึ่งไหมนี่
15โรงเรียน
15โรงเรียน
จับได้ที่2มันจะต้องไปรายงานตัวตอนก่อน7 โมง ถ้าไปรายงานตัวช้าก็โดนตัดสิทธิ์
ตัดสินเนาะแล้วครูนัดกี่โมงนี่โอ้ยิงโอ้ย
จะไปโรงเรียน6 โมง
6 โมงครูนัดกี่โมงนะ7 โมง แล้วมันจะทันบ่
ฉันก็ ไปบ้านพี่ฟ้าตี 5
โอ้ ไปบ้านเพื่อนก่อนตี 5
ไปถักเปีย
นี่ตี 5:30ก็พอบ้างอ่ะ
พรุ่งนี้คนถักเปีย10 คน ไปอยู่บ้านพี่ฟ้าหมดเลย อีก
ก็อยู่บ้านไหนนี่คนชื่อฟ้านี่
ก็บ้านกระโพงไง
อยู่ตรงไหน
ข้างๆบ้านยิ้มอ่ะถัดจากบ้านพุทธันธนา
โอ้ มีก็ให้แตงโมถักให้วะเนาะ
ไม่จะให้กีตาร์ถักให้กีตาร์ถักสวยแต่ว่ากีตาร์ไม่ได้แข่งแต่เขาจะมาอยู่
แข่งอะไรนี่
โครงงานคุณธรรม
โครงงานคุณธรรม
พวกพี่ฟ้าไปแข่งร้องเพลง
แข่งโครงงานคุณธรรมอู้เดี๋ยวนี้นักเรียนกิจกรรมเยอะมากเลยเทอม2เทอมเปิดเทอมมานี่ยังไม่ได้เรียนพอคือเลยนี้มีแต่กิจกรรมทั้งนั้นเลย
15 โรงเรียน
แล้วก็กีฬาสีแล้วก็โครงงานคุณธรรมโอ้หลายอย่าง
อุ้ยแม่ เดินมาก
ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะขอให้บุญส่งมันๆเฮงๆรวยๆได้งานเยอะๆเด้อบุญส่งเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คุบไก่ไม่ได้คุบไก่ไม่ได้โอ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 ้เดี๋ยว เดี๋ยวย่องเดี๋ยวพี่มี่นะตอนะกอบอ่อนเดี๋ยวพี่มี่กอบอ่อน
ไอ้ดอกโยยาตันยาม นี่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 
ปวดหัวกับยูทูบ
จะไปไหนค่ะไอจีตู้สิแล้วถูก
ไก่หนีหมดแล้ว ไม่ตับให้มันก่อนแล้วมันมารวมตัวกันอย่าเพิ่งจับ เดี๋ยวมันก็มาอย่าเพิ่งจับค่ะอะทุบจะเทินทุบ โอ้ยเนาะ
เฮ้ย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 
ดีใจดีใจประมือ ปิดมือตีปิดมือตีเกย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  ไปแล้วโอ้ยเสีย YouTube